วรชัย ดิฉันนางจงกลสุวรรณานนท์
จากจังหวัดตราด จัดหางานจังหวัดตราดจัดโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและเอกชน นัดพบแรงงาน โคเพเมนต์ รัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้าง จ่ายคนละครึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพินโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด มอบหมายให้ นายกรรชัย เทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดโครงการ ส่งเสริมการจ้างงานใหม่ สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและเอกชน นัดพบแรงงาน โคเพเมนต์ รัฐบาลช่วยจ่าย เอกชนช่วยจ้าง จ่ายคนละครึ่ง ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ในจังหวัดตราดจัดขึ้น ที่โรงแรมตราดซิตี้โฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดตราด โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ที่สนใจหางาน รวมทั้งเยาวชนที่จบการศึกษาเข้าร่วมงาน
ไร่นะครับก็สามารถที่จะร่วมอยู่แล้ว
ชัยยาเรืองขจิต นิมิตคชพรรายงาน
วันนี้ก็ได้เอา สินค้าของชุมชนที่หลากหลายจำกัดสิ่งพันหนึ่งเก้าเก้าสามสมัครพนักงานจำนวนมากนะครับไม่จำกัดวุฒิการศึกษาด้วยนะครับในบางตำแหน่งการชีวาบุรีบีชรีสอร์ทนะครับมีโรงแรม มิรามนตราเครื่องสารนะครับจากทางช้างทูนบ่อไร่นะครับก็สามารถที่จะร่วมอยู่แล้ววันนี้ก็ได้เอาสินค้าของชุมชนที่หลากหลายรูปแบบนะครับพึงจะได้จากการจบการศึกษาในระดับชั้นต่างๆนั้นนะครับการประกอบอาชีพเสริมแล้วก็การทดสอบความถนัดทางอาชีพเจ้าหน้าที่ต้องการพนักงานนะครับจำนวนหลายอัตราบาง
Audio.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.